ไป <laughs> ยังไงก็กัดไม่ตาย อือโดนแล้วโดนแล้ว มาช่องนี้ เนี่ยมีแต่ไซส์อย่างเงี้ย ดูเว้น โอ้ย เอาเข้าไง <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว มันต้องเอาเข้าปลายนี้ ลำบากที่หายมากคนเดียวเนี่ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวสายพันธุ์อะไรวะ <laughs> โยโย เดี๋ยวดึงมาก่อน ติดแค่เนี้ย อึ๊บ อึ๊บ เฮ้ย เนี่ยติดเอ็นเนี่ยแหละ <laughs> โอ้โอ้หนาม <laughs> เฮ้ยได้สักที ชะโดแว้น <laughs> ไซส์ประมาณเกือบโลครับผม ซัดเจ้าแอร์ไลน์เข้าไปอุ้ยหนามทิ่มมือ <laughs> ต้องใช้แอร์ไลน์ยกยกบานเลยป่าบัวเนี่ยกัดตั้งหลายตัว อึ๊บ อย่าไม่ยอมให้เกล็ดมันถลอกเลยจะว่าเอาไปเลี้ยงนะปล่อยอีกอีกกับอีกตัวหนึ่ง คู่มัน เขย่าทิ้งก็เพื่อม น้ำมาซะเลย เดี๋ยวสักครู่นะครับ เจ้าแอร์ไลน์ <laughs> โอ้ไปพอได้นะ เนี่ยครับฝากไว้ด้วยครับผมแอร์ไลน์เด็กตกปลาครับผมหนึ่งแต้ม โคตรเจอ มาจังหวะดีก็ดีครับมาจังหวะไม่เจอก็ไม่เจอ จังหวะมาเช้านี้เจออยู่ โอเคครับผมฝากไว้ด้วยครับแอร์ไลน์เด็กตกปลาครับผมสุดยอดมากครับ